ไอ้ YouTube นะฮะแล้วก็เอาไปโชว์ไอ้ตรงเรียวนิดนึงนะฮะแล้วก็ story โอ้โหก็ลองชองนะฮะ เป็นยังไงฮะไอดอลไอดอลไอดอลของไอไอไออะไรนะไอพวกไอพวกสุนัขนะไอพวกสุนัขน้อยๆเนี่ยไอดอลเหลืองอมเขียวเหลืองอมเขียวโอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้านะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาชม สมเด็จเกตชัยโยกันนะฮะเรามาชมเนื้อสมเด็จเกตชัยโยว่าออกไซด์จะขนาดไหนเนื้อจะขนาดไหนนะฮะ เราไม่เอาตำหนิไม่เอาพิมพ์นะฮะ เอาอะไรฮะเอาความจริงมาเปิดเผยนะฮะให้ไอ้พวกกุ้ยนะไอ้พวกหลอกลวงไอ้พวกหลอกลวงผู้บริโภคนะฮะ แบบนี้นะฮะ เอาให้มันไม่มีที่อยู่ในประเทศไทยเราเลยเพราะอะไรไหมเพราะมันจะไปอยู่บ้านใหญ่กันแล้วนะฮะ คือเพราะอะไรฮะตอนนี้เริ่มเด้งไปทีละลายทีละลายทีละลายแล้วนะพี่เพื่อนเริ่มเด้งแล้วนะเริ่มเด้งเลยนะ เริ่มเด้งแล้วนะนะฮะเราเห็นไลฟ์ออกมาโอ้โหดูหน้าตาค้ำแก่กันไปเยอะนะฮะพี่เพื่อนไอดอลใครไม่รู้โอ้ ไอดอลใครเอ่ย สงสัยเครียดสงสัยเครียดนะเครียดอะไรหาเงินหมุนไม่ทันแน่นะฮะโอ้ย ไอดอลใครวะระวังให้ดีนะไอดอลเอ้ย ฟังแค่น้ำลายเขามา ประวัติใช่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 ก็คุณวุฒิกร ไอคนนั้นพูดอะไรอะไรนะสงครามโลกสงครามโลกสิ้นสุด ปีพศสองสี่แปดสองนะฮะไอคนหลังมาก็บอกสงครามโลกปีพศสองสี่แปดอ่า อ่าแปดสองเหมือนกันนะฮะแล้วก็มาครั้งล่าสุดนะอ่าแถว แถวละฮะ แถวราชบุรีแถวอะไรอันนั้นก็มาพูดเหมือนกันสองสี่แปดสองก๊อปคำเดียวกันเลยฮะแต่ Google เป็นยังไงสวัสดีครับคุณออกัส ประวัติเป็นยังไงพี่เพื่อน ปีพศสองสี่แปดสองนะฮะเขาเพิ่งเริ่มสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ เริ่มสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ เมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนกันยาไอเดือนเดือนเมษายนนะฮะเดือนเมษาปีพศสองสี่แปดแปดนะฮะ ต่างประเทศต่างชาตินะฮะเขายังมาบอมโรงไฟฟ้าอยู่เลยนะฮะโอ้โห พูดง่ายๆไอ้คนกลุ่มนี้นะถ้าเป็นผมนะเพื่อนคนหนึ่งบอกอะไรนะจะไปขายก๋วยเตี๋ยวอีกคนหนึ่งบอกนะจะไปบวช มันไปกันที่ไหนนะ มันไปไม่ได้ เพราะอะไรมันมันต้องหาเงินใช้หนี้เขาไง